ชึบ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  โอเคตายแล้วนะครับ แรงไหมบอกแล้วโคตรแรงเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้แรมเลยนะ แต่ถ้าแรมแรงกว่านี้นะบอกเลยว่าแรงแรมแรงกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ก็ตายนะถ้าเอาจริงอะ ชึบเรียบร้อยตาย ตายอันนี้ตายนะครับเนี่ย ปับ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 ชึบ เดี๋ยวมาผมยังไม่ทันได้เดินเลย ไม่อยากโดนโกงใช่ไหมนะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขาย ไอ ดี RoV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เพจจริงต้องมียอดไลค์มากกว่า เจ็ดสิบเค เป็นต้นไปนะ วิธีซื้อก็ง่ายๆ สี่ ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ หนึ่ง ก็หารูปที่เราต้องการนะ แล้วก็ส่งรูปไปให้แอดมินนะครับ แล้วก็โอนเงินนะ แล้วก็รอรับ ไอ ดี ได้เลยนะครับ สะดวกปลอดภัยใช้บริการที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาติ Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ผมชอบเลยเหมือนเดิมเนาะ ก็วันนี้เรามา solo rank ไอ ดี หลักนะครับ เจอเป็นเรียวมะพอดีนะ บอกเลยว่า คือที่เพื่อนๆ request มาเนี่ยแบบเจอเออร์เรลหน่อย เจอวอลขาดหน่อย ผมพยายามกดแล้วนะ มันมันไม่เจอเลยครับ ส่วนใหญ่จะเจอไอ้สองตัวบนน่ะที่เราแบนนะครับ ก็คือไอริไม่ก็ฟอร์เรนนะ ผมน่าจะต้องหา ไอ ดี พวกคอนต้นๆ หรือ commander มานะ มันน่าจะเลือกตัวอิสระกว่านี้นะครับ เพราะว่ายิ่ง rank ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่า ตัว offlane ที่เราเจอมันค่อนข้างจำเจนะ มันจะเจอพวกตัว top offlane นะ อย่างเช่นแบบไอริหลุดนี่แทบจะให้หยิบไอริทุกตาเลยนะ ไอริลิปโป้ฟอร์เรนประมาณเนี้ยวนๆอยู่นะครับ เออร์เล่ก็มีป่าปลายบ้าง แต่เออร์เล่ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปเล่น jungle กันนะ ก็เลยไม่ค่อยได้เจอในเลน off สักเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น โอเค ตอนนี้เราจะใช้พลังแฝง burst นะ ถ้าถามเหตุผลแล้วก็อันดับแรกนะครับ สามตัวบนเราเนี่ยสามารถเล่นเองได้นะ แล้วก็ฝั่งเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่เราไม่ควรจะใช้เวลานานในการปิดสกอร์นะ ไม่ว่าจะเป็นลิปโป้เรียวมะ หรือสลิมนะ แต่ดีแลกนี่ จริงๆแล้วไม่ค่อยเหมาะกับพลังแฝงนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ และ rune นะครับผมจะใช้เป็นคีสิบหกคีสิบหกนะครับตอนนี้เสียงหายเลย <laughs> จริงๆแล้วเรียวมะเป็นตัวที่ค่อนข้างอันตรายมากๆนะครับก็หลายๆคนก็อาจจะแบบว่ามันเป็นตัวแก้ทาง Allain เลยก็ว่าได้เนาะ ต้นเกมเนี่ยถ้าเลี่ยงสู้ได้ก็เลี่ยงนะครับ แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องกลัวขนาดนั้นนะ ถ้าเราแบบรู้ cooldown skill เขานะครับ อันนี้ไปดักพุ่มขวานะ ผมทำเสมอนะครับ โอเค สวย เขากดรีโคพัทไปแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าสวยอยู่ แต่ว่าเขาไม่กลับนะ เลือดเขาเหลือเกินครึ่งหลอดนะครับ เขาเราไม่สามารถปิดสกอร์ก็ได้นะ ถ้าไม่มี flicker นะครับ ประมาณนี้ เราต่อได้แค่นิดหน่อยนะ ก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับ อืม สวยจัด อันนี้ที่ผมไม่ค่อยกลัว เพราะว่าเขาเอาเป็น buyback มานะ หรือตายเกิดนั่นเองนะครับ ก็มันจะต่อได้ไม่ค่อยเจ็บเท่าเรียวมะปกติเท่าไหร่นะ เราต้องระวังเอนโซนะครับ เฮ้ย เล่นได้นะเพื่อน สวย ตายนะครับ ชุบ อ้าวเวน <laughs> ชุบ อันนี้ผมแป๊กหลายรอบเกินไปปะวะ สวยสวย เขามี execute นะ เราถอยไม่ได้นะครับ เราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะ โอ้โห มัน knock up เวอร์เกิน คิกซี่ลูก โอ้โห เล่นไม่ได้นะ ยังไงเขาก็ต้องลงไปเล่นล่างนะครับ เราเล่นบนเร็วดีกว่า ล่างห้าตัว ล่างห้าตัวนะครับ เดี๋ยวเราต้องบอกเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนเราไฟนะ สี่ตัวนะครับ การสื่อสารค่อนข้างสำคัญนะครับ ยิ่งแรงเราสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย จำนวนคนมันมีเปรียบ เอ้ย ได้เปรียบอย่างมากเลยนะ ตอนนี้ไฟสี่สี่ละ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เจ็บหนักนะครับ ถ้าฮิตสุดท้ายคีนี่ผมบอกได้เลยว่า มีวาร์ปกลับบ้านนะ เจ็บเลยอะเมื่อกี้มันไม่คีนะ ถ้าคีน่าจะแปดร้อยได้นะครับ เราอันติขี่หัวได้นะ ชึบ โอเค อันนี้ผมพลาดเองนะ ถ้าไม่พลาดถามว่าตายไหม น่าจะไม่ตายครับ น่าจะเจ็บหนักอยู่ แต่ว่าไม่ตายอยู่ดี ถ้าจะตายต้องมีล็อกขาสองครั้งนะ damage เรายังเบาอยู่นะครับ ถือว่าเขานี่มั่นใจพอสมควรนะ เรื่องการเข้ามาต่อเนี่ย เขาลงไปเติมล่างนะ ตัดเลือดชิ้นแรกเขาลงไปเติมล่างอ่า อย่างนี้บนเขาจะแตกนะครับบนแตกละอย่างนี้ ยังไงก็ไม่มีทางมากันทันนะสลิมอยู่ล่างแล้วก็ เอ่อเรียวเรียวมาอยู่ล่างนะ เมดก็อยู่อยู่ล่างเหมือนกันนะครับบอกเลยว่ายังไงก็แตกนะ จริงๆต้องมีคนกลางกลางคนหนึ่งนะ ตายนะเนี่ย ลึกมากเลย โอเคไม่ตาย เดี๋ยวเราไปเล่นล่างนะเราให้ป่าขึ้นไปเล่นบนแทนแล้วกันนะครับเพราะว่า เราขึ้นไปสองคนมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะยังไงเรียวมาเขาก็ไม่เข้าสุดอยู่แล้วนะครับ ตายเพื่อน ชึบ Nope. โอ้ย รอเขา สวยตายแล้วหน้านี้ อ้อยเราฟรีอยู่นะ อันนี้ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับเพราะว่า ค่อนข้าง <laughs> ตึงเครียดนะเห็นว่าเกมมันนำนะครับแต่ว่าถ้าพลาดนิดนึงมันก็แพ้นะ ได้นะครับผมคิดว่ายังไงก็สบายนะ damage เราพอๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้นะ ขี่หัวไม่โดนจังหวะแรกก็คือตายนะครับ คือถ้าเราขี่ติดเนี่ยเขาตายนะแต่ถ้าจังหวะเมื่อกี้เราเข้าไปสวนฝืนต่อนี่เราตายแทนนะครับ เซตนี้มันเหมาะกับการดวลนะคำว่าดวลคือโอ้ยเพื่อนเราตรงกลางคำว่าดวลคือแบบ มาทีละคนน่ะ มันสู้ได้ทุกตัวนะ เดี๋ยวเราไป ดักตรงพุ่มบูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีคนเคลียร์ขวานะอ่า เราฆ่าได้ทุกตัวนะ ชึบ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  โอเคตายแล้วนะครับ แรงไหมบอกแล้วโคตรแรงเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้แรมเลยนะ แต่ถ้าแรมแรงกว่านี้นะบอกเลยว่าแรมแรมแรงกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ก็ตายนะถ้าเอาจริงอะ ชึบเรียบร้อยตาย จริงๆควรจะตายตั้งแต่ตอนเรา ulti เคลียร์นะแต่ว่า skill สองไม่ติดนะครับพักนี้ skill สองไม่ค่อยออกนะ แต่น่าจะเป็นที่ผมเองแหละเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นไหมนะแต่ผมเป็นบ่อยมากเลยนะครับ แต่น่าจะเป็นที่ตัวผมเองนะแบบกดเร็วไปนะครับ แล้วก็ถามว่า execute เนี่ยมันเอาไปดวลมันดีไหม execute มันดีต่อการดวลนะครับดีต่อพลังแฝงนี้ด้วยเนาะแต่ว่าผมคิดว่าจริงๆ damage Allain มันเหลือๆอยู่แล้วนะอย่างที่เราเห็นนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะผมว่าเอายังไงก็เอา flicker มาก็ดีกว่านะครับ แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยฮะผมว่ายิ่ง rank สูงๆมันอัตราการ kill มันยิ่งต่ำนะครับก็คือแบบเขาไม่ค่อยลึกกันอะไม่ค่อยพลาดกันนะครับมันก็ ทำให้เราแบบ คิว ดี เอ น้อยนะ เปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มค่าในการหยิบมาสักเท่าไหร่ ไวโอ warp ให้ดูหน่อย ทำไมมันชิวจังวะนี่มันกด rank จริงปะเนี่ย ไปไหนไวโอบอกทีมังกรอยู่ครับ ตายแล้วเนี่ยชึบ อืม ไวโอทีบอม ตายตาย เรียบร้อย ชิวๆเลย คือเซตนี้ถ้าไม่โดนโถมมันก็ไม่ได้ตายง่ายๆนะเพราะว่าจังหวะที่ผมเล่นเพื่อนๆจะเห็นไหมว่าผมจะส่วนใหญ่จะเล่นดักนะ ผมพยายามคำนวณแล้วนะว่าผมต้องเล่นกี่ตาถึงจะขึ้นไปเป็นส้มได้นะครับ ก็เพราะว่าซีซั่นนี้ไม่ค่อยได้เก็บใช่ไหม จริงๆชนะอีกสามสิบตาได้เป็นส้ม <laughs> อีกใช้คำว่าอีก <laughs> แต่ก็ไม่เยอะนะเอาจริงถ้าเล่นสองวันก็น่าจะได้นะอันนี้ตายนะครับเนี่ย ปับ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 ชึบ เดี๋ยวมาบอกยังไม่ทันได้เดินเลย อย่างนี้แหละครับมัน เซตนี้พอถึง late game ปุ๊บก็ เดินแค่เดินผ่านก็ตัวขาดแล้ว เดี๋ยวพอ skin Allain ใหม่มาน่าจะเก่งกว่านี้นะ ถามว่าปรับเหรอเปล่าเลยตั้งใจเล่นขึ้นนะครับ <laughs> นานๆจะมี skin มานะ นอกจาก skin Valor Pass นะครับที่เป็นรูปปล่อยมาไอ้ God God of Sun อะไร Son of God นั่นนะครับ ยังจะมีอีก skin หนึ่งอีกนะเห็นมีคนในกลุ่มลงนะครับแต่ยังไม่มีโมเดลมาเนาะก็ไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวปลอมนะส่วน skin Allain ไอ้คิริโตะจะกลับมาไหมอันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ถ้ากลับก็คงไม่ใช่เร็วๆนี้เพื่อนๆใจเย็นเพื่อนโห เกินไป เอาได้นะ โอเค อด เอ็ม วี พี ป่ะเนี่ย โอ้ไวโอก็คนดีเกิน warp ไปเขาด้วย แต่ถ้าผมอด เอ็ม วี พี นี่ฮาอยู่นะเมื่อกี้ แต่มันชิลแล้วไงเมื่อกี้ก็ชนะแล้วนะครับ อย่าไปซีเรียสเยอะ มันตึงแค่ช่วงประคองต้นเกมนะสำหรับ Allain ถ้าประคองต้นเกมได้ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เว้นแต่ว่าเพื่อนจะโยน หรือไม่ก็เราโยนนะ แต่ผมไม่ค่อยใจร้อนอยู่แล้ว อีกแค่ตาเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เล่น Allain ต่อหรือเปล่านะ เพราะว่ากว่าจะได้เล่น offlane แต่ละทีนี่ก็ต้องขอทั้งนั้นเลยนะ ไอริสหลุดก็ไม่ได้นะ ไอริสหลุดคือถ้าเราไม่หยิบเราโดนด่านะ ผมแบบงั้นก็แบนไอริสไปเลยแล้วกันนะ ไม่ใช่แบนเพราะกลัวนะ แบนเพราะว่าเราไม่เล่นนะครับ <laughs> โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับการเจอเป็นเรียวมะนะครับ ก็ใครมีข้อสงสัยหรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน